กอไก่ ขอไข่อยู่ในเล้า คอขวดของเรา คอควายเข้านา คอคนขึงของ งอระฆังข้างฝา งองูใจกล้า จอจานใจดี ชอชิงตีดัง ชอช้างวิ่งหนี ฮอโซ่ลากที ชอกระเชอคู่กัน ญอหญิงโสภา หันให้ลาสวนไป ทอประตักเขินถัง ทอฐานทำรัง ทอมณโฑหน้าขาว ทอผู้เฒ่าเดินย่ำ ดอเณรได้มอง ดอเด็กต้องนิมนต์ ตอเต่าหลังตุ้ม ธอถุงแบกหน ทอทหารอดทน ทอทนคนเดียว นอหนูขวักไขว่ บอใบไม้พับผม ปอปลาปากลม ผอผึ้งทำรัง ฟอฝาทนทาน รอม้าเรียบ
พอพานวางตั้ง
พอพานวางตั้ง
ฟอฟัน
สะอาดจัง
ผอ
สำเภากลางไป
มอม้า
คึกคัก ยอยักษ์เขี้ยวใหญ่ รอเรือพายไป ลอลิงใจดำ
วอแหวน
วอแหวนลงยาว สอเสือมาเงียบเหงา ษอฤๅษีหนวดยาว รอเสือลากันดาร หอหีบใส่ผ้าหนี
รอจุฬา รอจุฬา ภาคผยอง
ออ่างเลี้ยงน้อง ฮอนกฮูกตาโต
เก่งมากเลย